สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยเนาะ วันนี้เรามาอยู่กับ Chonology นะครับ <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็มันแหละ นี่คือเป็นเวอร์ชั่นทดลองเล่นนะครับ เขามีให้เปิดเล่นเยอะแค่ไหนผมก็ไม่รู้หรอกว่าเราสามารถเล่นได้มากแค่ไหนนะ แต่มันจะมีแบบให้ให้ซื้อ part สอง มันต้องเล่นได้ part หนึ่งอะนะ โอเค ไปลองเล่นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ฉากสวยงามมากนะครับ
I wake up in a daze.
เอาตื่น ตื่นได้แล้ว
How long have I been lying here?
นอนหลับไปนานแค่ไหนที่ไหนเนี่ย
I try, but don't remember anything. I have to find out where I am.
มันเหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่คุ้นตานะครับ ต้องหาทางออกให้ได้เลย part หนึ่ง chapter หนึ่ง ไออลิสตื่น มันชื่ออลิสปะวะ อ่ะ ยังไงไม่รู้ คือ ให้เราหาทางออกอะ
Everything here's familiar, and yet so changed,
ใบไม้ตัวนี้
so aged.
เราต้องโดดขึ้นมา ลงขึ้นมา เออ มันก็เป็นเกมแก้ไขปริศนา เอ้ย แบบง่ายๆเหมือนสมัยก่อนนะครับ แต่ภาพมันก็สวยงามดีนะ ผมจะลองเล่นสัก นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้ นี่มันตัวอะไรเนี่ย
Whoa! What is this place?
วอร์มยักษ์ นี่มันสถานที่แบบไหนกันเนี่ย โอ้โห หนอน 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 แล้วผมจะไปได้ยังไง ต้องลองลงไปก่อน ได้ไหม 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 โอ้ ได้นะครับ อืม โดดเกือบไม่ถึงเมื่อกี้นี้ ตรงนี้เป็นดอก
This forest is really giving me the rough side of its tongue.
ตรง ข้างหน้าผมรู้เลยว่าคืออะไร มันต้องแดกผมแน่เลยนะครับ แต่ผมจะ จะทำยังไงถึงจะไปได้ ปึ๊ก อ๋อ มันจะยาวออกมาในช่วงลักษณะหนึ่ง เราต้องรีบนะครับ เราต้องรีบ เราต้องรีบ เขาเรียกว่ารีบอย่างนี้ มันไม่แดกผมว่ะ มัน
What's that ticking?
ทอดสะพานให้ผม <laughs> เฮ้ย
Sounds like a clock running backwards.
ข้างล่างมีกล่อง กล่อง จึ๊บ จับ โอ้ ยกเลยนะครับ ยกเลย นึกว่าจะให้ดึงหรืออะไรเหมือนลิมโบอะไรเงี้ยเนาะ
That device.
เฮ้ย มี บ้านคนด้วยว่ะ
That's where the ticking is coming from.
มันต้องมีอะไรอยู่ที่นี่แน่ ก่อนหน้านี้คงมีการ คงมีคนอยู่อาศัยครับ
I invented this.
มีการ อยู่อาศัยของที่นี่นะ ครับ
I wonder if it works.
นาฬิกา มันยังทำงานอยู่นะครับ มันเกี่ยวกับช่วงเวลานะฮะ ผมลองดูก่อน ปึ๊บ อ๋อ มันคล้ายๆเป็นนาฬิกาย้อนเวลานะครับ เราสามารถที่จะ
My time is unraveling around me.
ย้อนกลับไป สู่ ช่วงที่มันยัง ยังดีอยู่ได้นะครับ แต่ผมจะ จะทำมาทำไมเนี่ย ผมจะเข้าไปได้ไหม อืม ในช่วงที่มีคนอยู่นี่ที่แห่งนี้นี่เป็นที่ที่สวยงามมากเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้แหละ แต่มันก็ไม่มีเนาะ เราเข้าไปไม่ได้นะครับ มันมีลูกศรนะ แต่มันไม่ ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ อ่า มันเข้าไปไม่ได้นะฮะ มันคือแค่ให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไง ใน ในครั้งก่อนนะครับ เอ้า ตายเฉยเลย อ้าว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันดูไม่ออก เอ้า ผมต้องพังทิ้งเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว ในบางครั้งบางคราวเนี่ย เราก็ต้อง เราต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ ปัจจุบันนะครับ มันไม่ถึงอ่ะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เรามาตรงนี้ เราขึ้นตรงนี้ได้แล้ว เราต้องปล่อยมันกลับเป็นช่วงเวลาแห่งอดีตนะครับ อ๋อ ตรงนี้ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาของปัจจุบัน อ๋อ นี่คือหน้าที่ของเวลานะครับ อ่า โอเค เข้าใจแล้ว โอ้ย ขึ้นไม่ได้ หัวแทบแตกเมื่อกี้ นึกว่าตัวเองเป็นมาริโอ ไม่ใช่มาริโอเมาเหล้านะครับ <laughs> มาริโอในเกมนะ เออ พาดพิงดารา แล้วตรงนี้ไปได้ไหม ถ้ายังไปได้อยู่ ผมก็จะยังไม่เปลี่ยนส่วน เอ้ย มันไปไม่ได้ว่ะ ไม่เปลี่ยนส่วนเวลานะครับ ถ้าไปไม่ได้ค่อยเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้เลย เราต้องเปลี่ยนส่วนเวลาแล้ว อ่า อย่างนี้นี่เองนะครับ การเปลี่ยนเวลากลับไปกลับมา ข้างหน้า ข้างหน้านี้ ผมว่าใช้เวลาตรงนี้น่าจะดีกว่านะ เป็นพื้นที่ราบเรียบดีนะครับ มันไปไม่ได้ว่ะ ลองดูดิ อ้อ ตรงนี้มีดอกไม้ตัวนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ปุ๊บ อืม แล้วมันก็ไปต่อไม่ได้เหรอ อ๋อ เราต้องกดสวิตช์ตรงนี้เพื่อให้ประตูมันใช้ได้นะครับ เราก็สามารถไปต่อ ตรงนี้ไม่ได้แน่นอน ต้องเปลี่ยนโซนเวลากลับไป โอเค ข้างหน้านี้ลงไปได้อยู่ แต่ตรงนั้นไปไม่ได้แน่นอน อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ใครกันนะมาสร้างช่วงเวลาอย่างนี้ไว้นะครับ ล่าย แล้วถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราจะกลับไปได้ยังไง อ่ะ อ่ะ ไม่ได้ว่ะ เราต้องรอเวลา มันเร็วมากเลย เราต้อง เราต้องเผื่อเวลาให้ได้จริงๆ ผมไม่ได้เล่นเกมแนวนี้มานานแล้วนะ มันรู้สึกว่าจะสนุกอยู่นะครับ ไป อู้ ไม่ใช่แล้ว ต้องขึ้นไปก่อน ใจเย็นๆไอ้น้อง ใจเย็น มึงเล่นอย่างนี้ทั้งวันไม่ได้นะ ใจเย็นใจเย็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ผมเอ้ยอุ้ยยากว่ะ ยากว่ะยากว่ะ อ่ามึงไม่มีมือเกาะหรือไงวะไอ้หนวด หนวดมึงเกาะไว้ดิมึงจะใช้แต่เท้าที่ ยืนต้องยืนให้ได้อย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่ได้ โดดสิครับโอ้โห จังหวะไหนวะ อืม เฮ้ยทำไมมันโดดสูงขนาดนั้นน่ะ โดดทำไมมันโดดไม่สูงอ่ะ แล้วบางทีทำไมมันโดดสูงอ่ะดูสิ ดูสิ หรือผมกดไม่แน่น หรือผมกดไม่แน่นไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละยังไงวะ ไม่ใช่ละ อ๋อเราต้องโดดในช่วงเวลาที่มันขึ้นนะครับ คือเราต้องโดดในช่วงเวลาที่มันขึ้นเว้ย อย่างเงี้ย พอมันส่งขึ้นเงี้ยมันขึ้นอยู่อย่างเงี้ยเราก็โดดนะครับมันจะโดดสูงกว่า เออเข้าใจแล้ว มันขึ้นอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจอย่าโดดตอนที่มันลง
All these muddled memories unstuck in time.
ต้องโดดตอนที่มันขึ้นนะ ครับ ที่นี่คือที่ไหน
Huh. My head needs rest.
อ้าว อืม ต่อไปคือไปสู่ ด่านที่สองของ part หนึ่งโอ้โหดูครับว่า เมืองมันไกลมากนะครับเราจะมาดูได้ไหมดูไม่ได้เอ้ยดูได้ได้แค่นี้ได้แค่นี้นะครับ อืม ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าบาทหรือห้าสิบเก้าเหรียญปะผมไม่รู้นะ เราก็ยังไม่ไปเราขอแค่ ไปแถวนี้ก็พอแล้ว โอเค เกมมันน่าสนุกไหมผมก็ว่ามันก็ น่าสนุก
Things started coming back to me.
อะนะ
My childhood, the monastery. Up ahead, there's some sort of outpost.
ที่แห่งนี
Maybe I can find some humans around here.
้ มันมีต้นนี้เกิดอยู่ในอนาคตมันต้องเกิดไปไกลแน่นอนเนี่ยครับ มันเป็นเหมือนโรงงานอะไรสักอย่างนะแต่ผมจะผ่านไปได้ยังไงวะ อ่า อืม ลองดู หยิบ อ๋อมันหยิบจับได้เอาไปปลูกที่อื่นได้นะครับอ่ะ ดีเว้ย อ่ะดูสิโอ้อย่างนี้นี่เองมันสามารถที่จะหยิบจับไปปลูกที่อื่นได้นะครับขอหยิบไปด้วยได้ไหมเนี่ยอยากจะเอาไปด้วยอ่ะ เอาเชือกมัดไว้แล้วก็เปลี่ยนช่วงเวลาเนี่ยจะสามารถเอาไปได้ไหม เราต้อง ผมว่าเห็นเก้าอี้อยู่ตรงนี้ เอาไม่ได้เว้ย ชึบ ชึบ ตรงนี้เป็นสวิตช์อะไรสักอย่าง พังซะงั้น
Kaput!
<laughs>
Ah, all workmanship.
เฮ้ย ไม่ยอมมา ไม่ยอมมา ผมสับใหม่ดิ สับใหม่ ดิ สับใหม่มาไหม
The engine needs repair.
มาไหม มันไม่มานะครับ ถ้าเปลี่ยน time zone ผมสามารถไต่ไปได้ไหม ไต่ไปได้บ้าเลยล่ะ มันแต่ไปไม่ได้ ผมต้องไปเอาของสิ่งนั้นมาเหรอ คิดว่า คิดว่าใช่ไหม คิดว่าใช่ไหม ปึ๊บ อืม ผมคิดว่ามัน มันใช่อ่ะ มันใช่นะครับ อืม ชึบ ชึบ เอ้า มันหายไปไหนแล้วอ่ะ ชึบ นี่ไง เราต้องซ่อม
My hands. They remember this.
เราต้องซ่อม เรา ต้องซ่อมนะครับ
They are used to the machinery.
อืม แล้วเราก็กลับไปที่เดิม โอ้โห ซับซ้อน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหลือเกิน ต้องใช้หลายสเต็ปมากนะครับ กว่าจะผ่านไปได้ อืม ปลูกแล้ว มันผมเริ่มสับสนละว่าจะทำอะไรก่อนในหลัง เริ่มสับสน โอ้ ตกตก อืม อ่ะ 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 ไป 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 ซ่อมละ ดูซิว่าจะใช้ได้ไหม ลองดิ มานี่ อึ๊บ โอ้โห ใช้ได้นะครับ เราก็ฝีมือเหมือนกัน อู้ ข้างหน้ามีโทรศัพท์ด้วยว่ะ โทรหาใครดี ใช้ไม่ได้อีก
More crates.
อืมหยิบกล่อง
There is a time and a place for everything.
แล้ว อืม ข้างหน้ามันสูงมากเลย เราจะทำยังไงดี ผมต้องดูกันว่าในช่วงเวลาอดีตมันเป็นยังไง มันมีต้นไม้อยู่ข้างบน ผมต้องเอากล่องนี้ขึ้นไปข้างบน ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะครับ เราน่าจะขึ้นไปเฉยๆนี่แหละ แล้วก็หยิบกล่องฝั่งนี้มา มาไว้ฝั่งนี้ เพื่อที่จะให้มันใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นกล่อง ว้าย ไม่ใช่ กระโดดขึ้นกล่อง ขึ้นไม่ได้อีก อื้อหือ มันเป็นอะไรที่บางทีตัวเกมมันก็ทำให้เราพลาดไปโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้เรารู้ช่วงเวลาในการลำบากยากเข็ญในการทำนะฮะ ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่สามารถขึ้นไปตรงนั้นได้สิ งงเว้ย อืม ปึ๊ด เราเหยียบไม่ได้อะ เราเหยียบไม่ได้ ในอนาคตเนี่ยเราเหยียบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เหยียบไม่ได้เนี่ย เราต้องโดดขึ้นไปแล้วเปลี่ยนช่วงเวลาพอดีอย่างนี้เหรอ เฮ้ย มันจะยากเกินไปหรือเปล่า มันยากเกินไปหรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บ โอ้ย คิดถูกด้วยนะครับ คิดถูกด้วย โอเค สิ่งที่ผมไม่ชอบก็มาอีกแล้ว อืม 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 วูบ วูบ วูบ
That was close.
โอเค ผ่านมาได้
I remember repairing machinery like this in my wagon.
มีอะไรไหม สะพานขาด
My wagon?
สะพานขาด ตรงนี้มันร้อนหรือเปล่าไม่ร้อน
Where could it be?
เฮ้ย มีแค่นี้เหรอ ตึก โอ้ มีคนเฝ้าด้วยว่ะ เฮ้ย มึงจะเฝ้าทำไมวะ ชึบ มันแพ้กลิ่นควัน ปุ๊บ ปุ๊บ โดนไหมครับ มันไม่ให้เราผ่าน มันไม่ให้เราผ่าน เราต้องให้มันไม่มีตัวตน ใช่ ต้องให้มันไม่มีตัวตน ตัวนี้เหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งให้เรามาเอาหรือเปล่า ใช่แล้ว มันให้เรามาเอา ปึ๊บ แล้วก็ ปุ๊บ ปุ๊บ เป็นอดีตไปซะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ผมคิดว่านะ <laughs> เออ มันต้องโดนผม มันไม่อยู่แล้วอ่ะ มันอยู่ในอดีตแล้วอ่ะ มันอยู่ในอดีตแล้ว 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 มันต้องทำยังไง ผมต้องขึ้นไปอยู่แถวนี้ แล้วก็เปลี่ยนช่วงเวลา แล้วก็วางมันลง วางมันลงมันก็ไม่ตกใส่หัวมันสิ ต้องทำให้มันตกใส่หัว ต้องทำให้มันตกใส่หัว ตกใส่หัว โอ้ย บ้าบอคอแตก อ๋อ เข้าใจแล้ว มันต้องมาวางไว้ตรงนี้เว้ย ให้มันมองเห็นไม่เห็นเรา เพราะควัน ไอ้บ้า เนี่ยต้องวางไว้ตรงนี้ แล้วมึงจะโดดไปไหนเนี่ย วางไว้ วางสิ เออ บ้าบอ เราก็จะข้าม ไม่ เราก็จะ เราก็จะข้ามมันไปได้เหรอ เออ ประมาณนี้ ตรงนี้จับได้ไหม สับ คัตเอาท์ แล้วสะพานก็เชื่อมกัน อ่า ดมควันไปมึง มันเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนะครับ
Huh. Trails in the ground. My wagon must be in this direction.
ผมผ่านมาได้แล้ว สามด่านแรกที่มันให้ลองเล่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะเบบีนะฮะ ผมไม่ดูเนื้อเรื่องแล้วกันนะ ครับ ผมจะไม่ดูเนื้อเรื่องนะเผื่อคนที่อยาก
My wagon must be somewhere close. I must find it.
เล่น แบบเต็มรูปแบบก็จะได้เล่นเต็มรูปแบบนะครับ ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย เป็นเหมือน แล้วมึงจะขึ้นไปตากผ้ายังไงวะ ดูสิ ตากผ้าโคตรสูงเลยนะครับ จะขึ้นไปยังไงอะ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วผมจะขึ้นไปยังไง ปุ๊บ อ๋อ เรียบร้อย สมัยก่อนเมื่อดวงดาวดวงนี้สถานที่แห่งนี้นี่ มันมีอะไรที่สวยงามมากมายเลยนะ แต่ตอนนี้มัน เสื่อมโทรมมากนะครับ จนแบบ เหมือนจะไม่มีอะไรเลย
Oh, that poor thirsty guy.
ต้องการน้ำเห รอ
He looks like he's about to kick the bucket.
ต้องการ น้ำผมต้องหาน้ำมาให้คุณ แล้วผมจะหาน้ำมาจากไหน มาให้คุณได้ เพราะว่าแถวนี้อ่ะเหมือนจะไม่มีน้ำเลยนะ ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยอ่ะ แล้วในอดีตแถวนี้มีน้ำไหม ในอดีต ตรงนี้ก็ไม่มีน้ำ โอ้ ตรงนี้คือน้ำนะครับ แต่ผมจะหยิบน้ำมาได้ยังไง หยิบน้ำมาได้ยังไง อืม ผมต้องขึ้นไปเอาตรง ตรงนั้นเป็น เป็นโคมไฟตรงนั้นนะครับ เพื่อที่จะ มาตักน้ำให้ไอ้เจ้านี่นะฮะ แต่ผมจะขึ้นไม่ได้ยังไง ในเมื่อในตัวผมเองนะก็ยังโดดขึ้นไม่ได้เลย โดดขึ้นไม่ได้เลย การจะโดดขึ้นได้ เราต้องขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็โดดขึ้นไปในอดีต เออ โดดขึ้นไปในอนาคตนะครับ โอเค ไม่ใช่ละ แล้วผมโดดขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไง มันมีอะไรที่ผมต้องโดดขึ้นไปได้ไหม มันต้องมีสิ เฮ้ย ผมกดฝั่งหนึ่งแล้วทำไมคุณกลับมาอีกฝั่งหนึ่งวะ หน้าคือหน้าหลังคือหลังอย่างนี้เหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ได้แล้ว ผมได้แล้ว ผมได้ถังแล้ว มันคือถังโคมไฟ ผมต้องไปตักน้ำมาให้มันดื่ม ตักน้ำมาให้มันดื่ม น้ำมาแล้วจ้ะ น้ำมาแล้วจ้า ยังไม่ได้ ต้องขึ้นไปให้มันเลย ต้องป้อนถึงปากเลยนะครับ อ้าว ดื่มน้ำซะ เป็นไงบ้าง ถ้ามาในอดีต โอ้โห มันจะโตขึ้นมาขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าเราช่วยมาในวันนั้น วันนี้มันจะเป็นตัวใหญ่มากๆ แล้วมันก็จะช่วยเราในวันนี้ด้วย ช่วยอะไรวะ อ๋อ ลากมันนี่เอง ลากมัน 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 ข้างบนมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้น ผม ผมจะเอาได้ไหม มันจะเอาได้ยังไง ในเมื่อมันอยู่ขนาดนั้นแล้ว เห็นไหม มันจะเอาได้ยังไง
That alloy metal shell might work as a stepping stone.
มันจะเอาได้ยังไงอ่ะ เข้าใจอยู่ ว่าต้องเอา แต่มันจะเอาได้ยังไง อืม เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ย ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ อ๋อ โอเค ยิงอ่ะ ยิงเนี่ย ยิงอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ เข้าใจแล้ว คือซ้ายขวาคือตัวปรับศูนย์ยิงนะครับ พอเราได้แล้วก็ยิงตัวกลาง อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ยังสูงไป เอาลงมาอีกหนึ่ง โอเค ยิง โอเค เรียบร้อย ยิงไปอีก <laughs> อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราจะหยิบเอาไปไหน เราจะหยิบไปไหนเนี่ย เราจะหยิบไปไหนครับ มันมีที่ให้ไปไหม เราต้องวางตรงนี้ เพื่อที่จะปีนขึ้นไปใช่ไหม อ๋อ นี่คือเปลือกของมันนะครับ โอเค ที่ผมเอาเปลือกมาให้นะ โอเค ผม ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปหา เฮ้ย ต้นไม้ต้นนั้นที่ผมเอามามันหายไปไหน แล้วทำไมมันไม่โต ทำไมมันไม่โตอ่ะ ทำไมมันไม่โต ทำไมมันไม่โต ผมต้องขึ้นไปคุยกับหอยทากก่อนเหรอ
Why the long face, snail?
เปลือกมันหายไป ตามหา ให้หน่อย
The snail creature is completely in pieces.
เข้าใจ เราตามหาให้
She looks like she has lost her shell.
อันนี้มันเป็นอดีต ผมต้องเอากลับไป เออ นี่เป็นปัจจุบัน ผมต้องเอากลับไป ไอเอาไอ้ตัวเนี้ยกลับไปในอดีตก่อนนะครับ คือตอนนี้นี่เอง อ่า ตรงนี้นี่เอง ผมก็สามารถปลูกตรงนี้ได้เลยไหม อืม ปึ๊บ โอเค ผมเข้าใจผิดเองแหละ ว่ามันเป็นช่วงเวลานะฮะ เราต้องดูช่วงเวลาดีๆด้วยนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะผ่านมาได้ อาจจะงงๆอยู่ ก็เอาไปสิเนี่ย ยกให้เลยเนี่ย ยกให้เนี่ย อ้าว
Yay!
โอ้โห
<laughs> Spectacular!
เราสามารถขี่มันได้ไหม
Huh, you can talk.
เราสามารถ เราสามารถควบคุมมันได้นะ
Huh, you can hear?
ครับ อ่า ให้มันอยู่ที่ประมาณนี้ แล้วกัน
Get on my back, old man!
โอเค เราต้องเอาไปด้วยไหม ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าต้องเอามันไปด้วยหรือเปล่า ดูช่วงเวลาดิ อืม หอยทากไปก่อน หอยทากมา โอเค อ้ายตก หอยทาก หอยทากลงไปอีก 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 โอเค โอเค ให้มันเพิ่มระยะให้ เรานะครับ
Stick around, Snail.
แล้วมันจะมาได้ยังไง
Don't leave me!
มันจะมาได้ยังไงหอยทาก หอยทากมันโดด โอ้ย เป่าวีด โอ้โหเป่านกหวีด
Please!
แล้วหอยทาก
You can always whistle and I'll come running.
มา ผมต้อง ไปตรง
Maybe you could reach that button for me.
นี้ ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่หอยทากแล้วล่ะ ที่ต้องลงไปกดสวิตช์ตรงนั้น ลงไปจ้า ลงไปจ้า ลงไป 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 อ๋อ หอยทากนี่สำคัญนะ อื้อหือ มันจะไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ โอเค แกมา มา นกหวีด เป่าหอยทากมา ช่วงเวลาไหนก็เหมือนกันนะครับ แต่เราต้องให้ใช้หอยทากเป็นสะพานให้เรา ประมาณนี้ อืม เป็นสะพานให้เรา เพื่อที่จะกระโดดข้ามไปถึงจุดนู้นให้ได้ โอ้โห อื้อหือ ดูช่วงเวลาในอดีตนี้
Hey!
Pick me, pick me! I have something cool to show you!
ถ้าเอา หอยทากลงไปกันไว้อะ มันก็แตกดิ หยุดเวลาได้ด้วย
Did you just stop time, Snail?
เฮ้ย ผมหยุดเวลาได้ด้วย
Yup. I was engineered that way.
ไม่ธรรมดา โอ้ แต่กระโดดไม่ถึงอยู่ดี อ๋อ ต้องหยุดเวลาในช่วงของอนาคตเว้ย ต้องหยุดเวลาในช่วงที่มันมาพอดี ไม่ใช่ละ มันหยุดเวลาในช่วงไหนวะ แล้วเมื่อกี้หยุดเวลาได้ไงวะ อ๋อ ไอ้หอยทากนี่สามารถหยุดเวลาได้นะครับ คือไอ้ตัวเราหยุดเวลาไม่ได้หรอก แต่หอยทากหยุดได้นะครับ อ่า ปุ๊บ โอเค แล้วก็เปลี่ยนชึบ อ๋อ เราหยุดเวลาไม่ได้ แต่หอยทากหยุดเวลาได้นะครับ ตกตกตก อืม โอเค หอยทากมา อืม ช่วงเวลาแห่งอดีต ชึบ
Yeah.
ยังปัจจุบันสิ อดีตที่ไหน
How do I get up there?
หอยทากต้องขึ้นไปข้างบน หอยทากเจ้าจะขึ้นไปข้างบนได้ไหม เจ้าขึ้นไปข้างบนได้ไหม เราต้องขึ้นไปข้างบน เพื่อที่จะเรียกหอยทากไปในอนาคต อ่า เราต้องเรียก โอ้ <laughs> จะโดดไปไหนเนี่ย จะโดดไปไหนครับพี่ จะโดดไปไหนครับพี่ มาหอยทากมา ทับไว้ ขับไปแล้วได้อะไรอ่ะ หอยทากออกก่อน อ๋อ เข้าใจละ ปึ๊บ หอยทากปุ๊บ ปึ๊บ ให้แก ให้แกโดด ให้แกโดด ให้แกโดด
Come here.
ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ไม่ แล้วมันต้องขึ้นไปยังไง อืม ผมต้องไปขึ้นในฝั่งโน้นใช่ไหม ผมต้องไปให้ทันเวลา ต้องขึ้นไปให้ได้ ต้องขึ้นไปให้ได้นะครับ ปึ๊บ ถ้าโดดไป มันจะไปทันได้ยังไงวะ อืม ตรงนี้ผ่านได้ยังไงเนี่ย ชักจะงงๆเว้ย ต้องให้หอยทากหยุดเวลา ต้องให้หอยทากหยุดเวลา ถึงจะข้ามไปได้ อ่ะ ก็คง ก็คงใช่นะ ผมว่าใช่อะ เอาช่วงเวลานี้ดีไหม แล้วก็ ให้แกนี่ไป อ่า ให้แกนี่ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ผมต้องลงไปข้างล่าง ผมต้องเปลี่ยนช่วงเวลา ปึ๊บ
Here, boy.
ได้เรื่องเว้ย อ่า หอยทาก มันจะมีที่โดดอยู่ตรงนั้นใช่ไหม มันต้อง มันต้องหยุดเวลาเหรอ หยุดเวลาแล้วเหรอ ไม่ใช่ละ ปุ๊บ มันต้องให้หอยทากหยุดเวลา ทำไมต้องหยุดเวลาวะ เปลี่ยนหอยทาก อ๋อ ข้างบนนั้น ข้างบนนั้นมันมี ข้างบนนั้นมันมีไอ้ตัวนี้อยู่ ผมต้องโดดไปแล้วก็เปลี่ยนช่วงเวลา ปุ๊บ อืม แล้วก็โดดไป ปึ๊บ เปลี่ยนช่วงเวลา มี
My wagon!
มี
What happened?
รถลากเก่าๆอยู่นะครับ
That scrap pile is your wagon?
ต้องใช้หอยทากใน การลากนะครับ
Shut up, snail. Let's
เพราะว่า เกิดมาเพื่อให้หอยทากลาก
just get a move on. I need someone who can give me some answers.
แต่ผม ต้องซ่อมมันก่อน ผมต้องไปหาชิ้นส่วนในเมืองเพื่อมาซ่อมรถลากตัวนี้ และแล้วผมก็เข้ามาในตัวเมืองแล้ว แต่ แต่ว่าตั้งแต่ตัวเมืองเป็นต้นไปนี้น่าจะเป็นการเสียตังค์นะครับ <sighs> คงได้เล่นแค่นี้แหละ เพราะว่ายาวๆไปก็คง ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ก็คงประมาณนี้แหละนะฮะ เอาละฮะ มาถึงจุดจบของเกมนี้แล้วนะครับ เพราะว่า สายฟรีอย่างผมนี่ก็ อืม ไม่ยอมเสียตังค์แน่นอนนะครับ เอาละครับ สำหรับเกมนี้ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละนะฮะ ก็ลองเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปลองซื้อมาเล่นดูนะครับ น่าจะสนุกอยู่ คนที่ชอบสายนี้ก็น่าจะมีอยู่เยอะนะครับ ไขปริศนานะ เอาละฮะ สำหรับเกมนี้นะฮะ ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยฮะสำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะฮะ ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ